บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ อื้อหือดกจริงๆครับ เรียนก็เล่นกันอย่างสนุกสนานทีเดียวครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขับรถอยู่บ้านสำโรงเกียรติตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เห็นป้ายข้างหน้าเขียนว่าบ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ พาทุกท่านไปดู หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับคุณผู้ชมตามป้ายนะครับ บอกว่า สอง กิโลเมตร น้ำตกสำโรงเกียรติ หนึ่ง กิโลเมตร เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมหมู่บ้าน ทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด กันนะครับ นี่ครับเห็นมีป้ายนะครับ ทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ ขวามือก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก หรือว่าสวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งผมไปบ่อยแล้วนะครับ จะไม่เข้าไปน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ แต่จะมุ่งหน้าไปที่ หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ ไปชมบรรยากาศกันครับ เลยบ้านสำโรงเกียรติมานะครับ น่าจะประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร หรือประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ก็จะเห็นป้ายนี้นะครับ ทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด เราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ วัดทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่นะครับ เส้นทางที่จะไปยัง หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็เลี้ยวตรงนี้นะครับ ครับเห็นป้ายนะครับ ยังมีร่องรอยอยู่นะครับ มีเขาเรียกอะไรครับ หลุมหลบภัยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ หลุมหลบภัยก็ สร้างเพิ่มเติมใหม่ขึ้นมานะครับ มีกระสอบทรายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมบรรยากาศตามทางไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางที่จะไปบ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด ครับ หมู่บ้านนี้นะครับคุณผู้ชมจากการสอบถามชาวบ้านนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านสันติสุขนะครับ เป็นเส้นทางที่เลี้ยวขวาเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือหมู่บ้านสันติสุขนะครับ เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยัง บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับ น่าจะสร้างยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ถือว่าถนนดีนะครับ แล้วก็สวยงามครับคุณผู้ชม เส้นทางก็จะผ่าน มายังสวนยางพาราของชาวบ้านนะครับ สวยงามนะครับสวนยาง โอ้เป็นทางขึ้นเนินลงเนิน นะครับ จากทางหมู่บ้านสันติสุขนะครับเส้นทางที่จะไปยัง หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับเป็นเส้นทางขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะครับซึ่ง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าชื่อว่าห้วยอะไรนะครับ โอ้เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ มีน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังพาทุกท่านมุ่งหน้าไปยังบ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับ ถนนดีนะครับคุณผู้ชม เส้นทางมุ่งหน้าไปยังบ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด เนี่ยเป็นถนนคอนกรีตสลับกับถนนลาดยางมะตอยนะครับถือว่า สวยงามครับ สองข้างทางก็จะมี สวนทุเรียนของชาวบ้านนะครับสองข้างทางถือว่า บรรยากาศดีนะครับฝั่งนี้ก็เป็นสวนยางพารา เห็นป้ายอีกแล้วนะครับผมจะตามป้ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับป้าย บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปเรื่อยๆนะครับ จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับทางไปทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นะครับจะมีป้ายบอก ไปตามทางตลอดเลยนะครับสังเกตไปตามป้ายนะครับไม่หลงแน่นอนนะครับ สองข้างทาง ก็จะเป็นสวนยางพารานะครับเป็นบรรยากาศที่ สวยงามมากๆนะครับฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับตอนที่ผมอยู่บ้านสำโรงเกียรติครับโอ้โหบรรยากาศสวยมากนะครับเป็น สวนยางพาราสองข้างทางเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆนะครับสุดยอดเลยครับ สวนยางพาราของชาวบ้านนะครับ ก็มีสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนชาวบ้านนะครับยังมีลูกทุเรียนติดอยู่ เยอะเลยนะครับตรงนั้น และแล้วผมก็มาถึงบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับเห็นป้ายแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับเป็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดตำบลบักดองอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราชมหมู่บ้านไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ชาวบ้านที่นี่ก็ปลูกทุเรียนกันเหมือนกันนะครับนี่มี สวนทุเรียนนะครับเป็นต้นทุเรียน นี่คือบรรยากาศนะครับภายในหมู่บ้านของบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดตำบลบักดองอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ ผมจะวิ่งเส้นทางหลักนะครับพาทุกท่าน ชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านตามเส้นทางหลักนี้นะครับ นี่ครับเป็นป้าย โรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ดนะครับ เป็น อีกหนึ่งหมู่บ้านที่น่าอยู่นะครับ เป็นหมู่บ้านที่ต้องบอกว่าติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ มีทางไปวัดป่าด้วยนะครับตรงนี้ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมบรรยากาศ เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะครับสวยงามมากๆครับ โอ้เห็ดหรือว่าของป่านี่น่าจะเยอะเลยนะครับบริเวณนี้ ตรงนี้ก็เป็นงานพัฒนาป่าไม้โครงการทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ดครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็น หมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนี้นะครับไปดูทางวัดป่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองเลี้ยวซอยนี้นะครับเห็นมีป้ายบอกว่าเป็นวัดป่านะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ โอ้สวยมากครับ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ โอ้คุณผู้ชมมีเสียงร้อง ของสัตว์ป่านี้เซ็งแซ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูวัดป่านะครับ ที่พักสงฆ์ ทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับ เราพาทุกท่านมาดูที่พักสงฆ์ ทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับ โอ้เจอลำไยดกมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอือหือดกจริงๆครับ ที่พักสงฆ์ทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับบริเวณนี้ครับ ก็สวยงามดีครับคุณผู้ชมครับ ผมลองขี่รถเข้ามาภายในโรงเรียนทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับนี่ เด็กๆนักเรียนก็เล่นกันอย่างสนุกสนานทีเดียวครับ นี่คือโรงเรียนทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับ ร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ แล้วผมก็ทะลุออกมา หน้าโรงเรียนฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้สรุปว่าเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่มากๆนะครับ บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดครับ ผลไม้รากไม้นี่เยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะ ลำไยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ นี่โรงเรียนทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับวันนี้ พาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศ ของบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับ ให้ทุกท่านชมบรรยากาศนะครับ บริเวณรอบๆในบริเวณนี้เท่านี้ก่อนนะครับ